ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์ดับหรือวันอามาวสีนะครับในเวลาตีห้ายี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะของวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะฮะธันวาคม ในวันเวลาดังกล่าวนะครับเป็นจุดเหมาะสมในการขอเงินพระจันทร์ตามความเชื่อโบราณนะครับเพื่อรับพลังงานจากพระจันทร์นะครับรับรับพลังงานจากจักรวาลนั่นเองนะครับตัวเราก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ ดาวจันทร์นะฮะ ก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าผมจะบอกทริคนะครับในคลิปนี้แล้วก็ดูดวงให้ด้วยนะครับเพราะนั้นอย่าลืมฟังให้จบนะครับเดี๋ยวจะพลาดนะฮะโอกาสดีๆ เพราะนั้นในการวิเคราะห์ดวงชะตาในครั้งนี้นะฮะจะวิเคราะห์ในเชิงโหราศาสตร์พระเวทด้วยนะครับนั้นจุดที่แปดที่พระจันทร์ดับคือพระจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยจะไปดับสนิทองศาในกลุ่มดาวราศีธนูในครั้งเนี้ยนะครับซึ่งเรือนที่แปดนะครับหรือกลุ่มดาวราศีธนูเนี่ยนะครับ นะมันแทนความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดการสิ้นสุดการเริ่มต้นความลับการศึกษาความลี้ลับศาสตร์ลี้ลับหรือมรดกดังนั้นพระจันทร์และพระอาทิตย์ดับในจุดนี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดและสภาพจิตใจนะครับ ความลี้ลับหรือความจริงบางอย่างในชีวิตอาจถูกเปิดเผยนะฮะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับบ้านอาจจะเกิดขึ้นหรือมันจะแปลหรือว่าบางคนได้ไปนอนที่อื่นชั่วคราวนะนับจากนี้ไปไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะไปนอนที่อื่นชั่วคราวนี้แก้ดวงนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะฮะ อาจจะมีการย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานนะฮะเปลี่ยนที่นั่งทำงานอย่างเงี้ยแก้ดวงนะนะครับไม่เช่นนั้นคุณคุณอาจจะมีความอึดอัดคับใจบางอย่างเกิดขึ้นอาจได้ทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับ นะมีปัญหาญาติพี่น้องคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือเกิดความอึดอัดคับใจจากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้องเกิดขึ้นได้ด้วยหรือบางคนเนี่ยมีการจัดการเกี่ยวกับมรดกมีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับมรดกเกิดขึ้นได้หรือ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ พระจันทร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่สามนะครับเป็นการสื่อสาร การติดต่อการเจรจาการสมาคมทุกประเภทหรือยวดยานพาหนะบางคนในซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยอย่างที่บอกไปนอนที่อื่นแก้ดวงมีแนวโน้มที่จะทำให้เรากล้าเสี่ยงในการตัดสินใจด้วยในจุดเนี้ยแต่จะเกิดความคิดที่ได้รับแรงกดดันทางอารมณ์ด้วยนะครับ ในช่วงนี้คือความคิดที่มันได้รับแรงกดดันจากอารมณ์ของเรามันเกิดขึ้นได้ง่ายอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับพี่น้องเพื่อนร่วมงานการเดินทางระยะสั้นที่ส่งผลต่อชีวิตนะมีปัญหาบางอย่างหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะครับในความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้บ้าง นะฮะหรือก็อาจจะแปลว่าการสื่อสารการแสดงออกในช่วงนี้อาจจะมีความลึกซึ้งและซับซ้อนเป็นพิเศษนะครับ นะฉะนั้นในช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์นะฮะก็เป็นดาวเจ้าเรือนที่สี่นะครับนั่นหมายถึงบ้านนะครับ รถหลักทรัพย์ความมั่นคงครอบครัวนั้นเมื่อดาวอาทิตย์นะครับเป็นตัวแทนของอัตราพลังงานความมั่นคงนะครับเมื่อดับในจุดที่แปดนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนที่สี่การเปลี่ยนแปลงในบ้านครอบครัวอาจจะเกิดขึ้นนะครับเช่นญาติพี่น้องเจ็บป่วยความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เป็นญาติหรือเป็นคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาบ้าง หรือเขามีมุมมองกับเราเปลี่ยนแปลงไปนะฮะบางคนได้ย้ายบ้านนะฮะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่นะฮะการ มีมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ของคนในครอบครัวนะครับหรือมีความมั่นคงในจิตใจบางอย่างอาจจะถูกท้าทายนะนะครับว่าคุณจะมั่นคงได้มากขนาดไหนนะฮะแต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะพบปัญหาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินหรือมรดกหรือกับเงินกับทองอ่ะเกิดขึ้นได้อาจจะมีรายจ่ายเยอะช่วงนี้นะฮะเกิดขึ้นได้การดับสนิทองศาของพระจันทร์และพระอาทิตย์หรืออมาวสีเป็นช่วงที่พลังงานของดวงจันทร์และอาทิตย์รวมกันทำให้มีผลในเชิงลบและบวกขึ้นอยู่กับ จุดที่เชื่อมโยงดวงชะตาแล้วแต่พื้นดวงด้วยนะครับอันนี้ผมทายรวมๆด้านลบเนี่ยช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนมีอุปสรรคหรือมีความมืดมนในชีวิตบางเรื่อง อ่าบางครั้งอาจจะมีการต้องการการฟื้นฟูจิตใจนะฮะเกิดขึ้นนะครับด้านบวกเนี่ยนะครับอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับหรือการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตนะฮะฉะนั้นในช่วงนี้คำแนะนำของผมเนี่ยคือต้องบอกว่าตอนนี้ดาวการเงินคุณก็ไปดับไปอยู่ในจุด ที่ไม่ค่อยดีนะตอนนี้ ดาวการเงินของคุณคือดาว พระพุธเนี่ยนะครับเอาง่ายๆคือหลังจากเนี้ยจะย้ายไปอยู่ในจุดมรณะตั้งแต่วันที่สองมกราคม เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สองมกราคมเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยลูกหลานบุตรบริวารจะเจ็บป่วยนะฮะบางคนอาจจะมีการติด มีคนมาพูดไม่ดีกับคุณหรือทำให้คุณไม่ชอบในเรื่องของคำพูดเขาหรือแม้กระทั่งคุณได้พูดไม่ดีกับใครหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับลูกน้องบุตรบริวารเด็กคนอ่อนกว่าหรือลูกหลานหรือลูกค้านะฮะแต่ถ้าใครติดต่อลูกค้าต่างประเทศดีในช่วงนี้ ในช่วงนี้บุตรบริวารอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับบางคนเนี่ยอาจจะได้เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัวหรือว่าจะมีรายจ่ายกับการเดินทางไกลนับจากเนี่ยที่พระพุธย้ายในวันที่สองมกราด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าดาวการเงินของท่านเนี่ยนะครับยังเดินปกติเงินเงินทองทองยังเข้ามาไม่ขาดนะครับเป็นช่วงที่ใครที่แบบรอเงินแบบมรดก นะมีโอกาสได้หรือรอเงินจากการเสียอะไรบางอย่างไปแล้วได้รับเงินมาแบบนี้นะครับก็จะดีหรือบางคนได้ซื้อของเก่า ได้ซื้อของใหม่มาทดแทนของเก่าก็ได้ เป็นช่วงห่วงเวลาที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะครับโคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่นะครับนำมาตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมไปจนถึงไปปลายเดือนมกราคมประมาณวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนั้นเมื่อดาวประจำตัวมีความเป็นอุจจาวิราชนะครับนั่นคือกำลังจะเข้าสู่จุดสูงสุดนะครับพลังงานในชีวิตคุณจะสูงขึ้น คุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องวิริยะอุตสาหะมากขึ้นบางคนจะพยายามบุกเบิกงานใหม่ๆหรือพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือคิดจะทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนหรืออยากจะทำอะไรต่างๆที่ไม่เคยแบบยังไม่ถนัดมากนัก หรือพยายามบางคนได้แก้งานนะ บางคนได้แก้งานหรือมีงานค้าง มีบางอย่างที่มันยังทำไม่เสร็จก็ได้นะฮะหรืองานบางอย่างคุณมีการชะลอตัวนะครับ ช่วงนี้บางคนจะเกิดศัตรูในวงการในวงงานในสายงานในสายอาชีพบ้างนะครับแต่ช่วงนี้คุณสามารถสร้างสรรค์งานต่างๆให้มีความสำเร็จได้อย่าลืมนะว่าวันศุกร์ร่วมพระเสาร์อยู่ด้วยนะฮะไปจนถึงปลายมกราคมบางคนจะเกิดเรื่องผะอืดผะอมเกี่ยวกับความรักหรือการเงินนะครับบางคนได้ทะเลาะกับแฟนมีเรื่องปัญหาเหมือนไฟสุมขอนไม่ได้ทะเลาะกันก็ได้มีเรื่องอึดอัดขัดใจต่อการมีเรื่องน้อยใจกันหรือแฟนคุณเจ็บป่วยมันแปลว่าบางท่านได้ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะแต่ก็มีความตึงเครียดในเรื่องของการติดต่อกับผู้ใหญ่บางคนนะฮะเกิดขึ้นได้บ้าง มันอาจจะแปลว่าจะมีเรื่องเก่าๆหมุนเวียนเข้าหานะฮะแต่ว่าคุณมีโอกาสได้ทองคำได้เครื่องประดับได้ผ้าแพรได้ของหรูหราได้ของสวยงามนะเป็นช่วงที่ดึงดูดทางเพศด้วยนะครับในช่วงนี้แต่มันจะมีเรื่องผะอืดผะอมขมขื่นเกี่ยวข้องกับเงินทองทองนะฮะคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะแต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับมีเงินไม่มีเงินนะจริงๆเนี่ยปีหน้าเนี่ย ตั้งแต่ประมาณวันที่ คือประมาณวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยดาวพระ ราหูเนี่ยจะยกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีห้าพฤษภาคมไปปีครึ่งนะครับ นะก็เป็นช่วงที่การงานคุณจะมีความเป็นหลักแหล่งนะครับนะตั้งแต่ห้าพฤษภาคมปีหกแปดไปในรอบสิบแปดปีนะครับบางคนจะมีโอกาสเกิดธุรกิจใหญ่โตการงานขยายตัวนะฮะเกิดขึ้นในดวงชะตาพฤหัสก็จะเริ่มเคลื่อนเดินหน้าช่วงนี้เหมาะทบทวนลาภผลผลประโยชน์สิ่งที่เสียหายสิ่งที่ผิดพลาดหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พฤหัสเดินหน้าให้มหาลาภเต็มคุณเป็นคุณให้กับดวงชะตามากสิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงสิบสามพฤษภาคมบางคนเกิดลาภใหญ่เกิดโชคลาภมีผู้ใหญ่มาอำนวยผลมาป้อนงาน หรือมีโอกาสที่จะเกิดปัญญาใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับการศึกษาการพัฒนาตัวเองมีมุมดีๆนะครับช่วงนี้คุณจะมีสง่าและราศีมากขึ้นหลังสิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้น
เรามาดูในช่วงพระจันทร์ดับเนี่ยนะครับคุณควรที่จะมันมีความเชื่อนะเป็นพลังงานการรับพลังงานของดวงจันทร์การขอพรให้เงินทองและโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้เนี่ยนะครับในเวลาดังกล่าวที่ผมบอกไปนะครับนะคุณสามารถที่จะตั้งใจขอพรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคลาภนะครับโดยการสวดมนต์หรือภาวนา นะบทสวดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะฮะอาจจะใช้บทสวดคาถาพระศรีวลีหรือคาถาเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับนะก็หรือพูดสิ่งบวกๆประโยคบวกๆเกี่ยวกับเงินเช่นเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันดังน้ำขอให้มีทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มพูนเข้ามา คุณต้องสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนในวันเวลาดังกล่าวนะครับในช่วงจุดอามาวสีนะฮะในเวลาตีห้าที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ นะก็คุณอาจจะต้องจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ดีนะครับและมองเห็นภาพตัวเองในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะฮะแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาคุณอาจจะจุดธูปหอมนะฮะหรือจุดเทียนสีทองสีเขียวก็ได้นะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตและโชคลาภสามารถวางไว้ใกล้ๆกับจุดที่คุณขอพรนะครับ เพราะนั้นการเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษก็ได้นะครับในวันพระจันทร์ดับนะเขียนคำขอพรของคุณในด้านการเงินนะฮะหรือสิ่งที่ต้องการเป็นลักษณะของวัตถุช่วงนี้ขอเรื่องวัตถุจะดีนะขอให้มีรายได้เพิ่มนะฮะการลงทุนแล้วเป็นผลตอบแทนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นเก็บกระดาษนี้ไว้ในที่ปลอดภัยหรือเผากระดาษเพื่อปลดปล่อยพลังงานนั้นขึ้นไปในจักรวาล เพราะนั้น หรือคุณอาจจะเขียนบันทึกเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงินหรือวันวางแผนทางการเงินในอนาคต นะครับนะของคุณก็ได้นะฮะแล้วก็ ถือเป็นการเสริมดวงทางการเงินนะครับการให้ทานอย่างเงี้ยนะครับก็จะนำโชคลาภและ ทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่งเข้ามาสู่ดวงชะตา เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เวลาสื่อสารกับจักรวาลได้ดีเช่นคุณควรนั่งสมาธินั่งเงียบๆแล้วก็สื่อสารส่งจิตออกไปจักรวาลหรือพลังงานที่เป็นเอกภพเพื่อขอพรในด้านการเงินคุณสามารถจินตนาการนะฮะการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งความสุขทางการเงินได้ข้อสำคัญการขอพรในวันจันทร์ดับเนี่ยฮะควรทำด้วยความตั้งใจจริงและเชื่อมั่นในตนเองและมีทัศนคติที่ดีและลงมือทำจริงๆจะช่วยเสริมให้ ผลสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับท่านใดนะฮะอยากจะรู้จุดพระจันทร์ดับนะฮะรู้จุดพระจันทร์เอามาวสีจุดพระจันทร์ที่ให้พลังงานสูงสุดเช่นปูรณมีนะฮะวันที่ ทำกิจมงคลแล้วเป็นเศรษฐีนะครับคาถาเสริมดวงโบราณนะฮะที่จากประสบการณ์ที่ผมให้คำปรึกษาในด้านโหราศาสตร์มาเยอะนะครับนะก็จะรู้ในเรื่องของการให้ฤกษ์ยามนะฮะคาถามงคลทิศในการเสริมดวงรับพลังงานจักรวาลนะฮะในหนังสือเล่มนี้เลยนี่คืออีบุ๊กคู่มือสู่ความร่ำรวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดทั้งปีนะฮะเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าวันไหนเนี่ยนะครับคุณควรอาบแสงพระจันทร์เพ็ญนะครับ นะในเวรวันเดือนปีและเวลาใดนะครับมันจะบอกนะในนี้เนี่ยผมคำนวณไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยในเดือนมกราเนี่ยนะฮะวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเดือนกุมภาวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่มีจำนวนสิบสองครั้งคุณอาบสิบสองครั้งชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงนะฮะเป็นความเชื่อที่ดวงจันทร์มีอิทธิพลต่ออารมณ์จิตใจนะฮะเป็นพลังงาน จุดสูงสุดที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยวิธีรับพลังงานพระจันทร์ในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับพิธีกรรมทำอย่างไรสวดอย่างไรอาบอย่างไรนะฮะ ก็จะมีวันเนี่ยขอพรพระจันทร์วันไหนบ้างนะฮะก็จะมีบอกนะฮะในแต่ละเดือนนะครับจะมีฤกษ์เศรษฐีนะครับนะฤกษ์มงคลนะฮะที่คุณใช้ติดต่องานทำธุรกิจเดินทางนะครับก็อยู่ในนี้พระคาถาโบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ผมแนะนำหลายท่านนะครับเอาไปใช้นะครับแล้วเกิดโชคลาภทางการเงินแบบอัศจรรย์ก็มีอยู่ในนี้นะครับนะแล้วก็จะมีเลขศาสตร์โบราณอินเดียนะฮะเลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะฮะเป็นเลขที่ควรเอาไปใช้เวลาไหนเช่นช่วงนี้คุณเดือนนี้คุณมีอุปสรรคมีศัตรูหรือการเงินไม่ดีคุณชวนใช้เลขไหนก็จะบอกอยู่ในนี้ แล้วก็มีสามสิบเทพอินเดียอินเดียโบราณวิธีการเสริมดวงวิธีบูชาบทสวดนะครับแล้วก็มีวอลเปเปอร์สามสิบรูปนะครับที่ออกแบบพิเศษนะฮะให้นะฮะก็รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นอีบุ๊กนะฮะส่งให้ได้ทันทีนะฮะสำหรับท่านใดที่สั่งจองนะครับนะก็อย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับอันนี้เป็นการรวบรวมเพื่อให้คุณสื่อสารกับจักรวาลรับพลังงานจักรวาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดปี